ที่ตลาดนี่เขา มีอาหารชนิดหนึ่งนะครับเป็นอาหารพื้นถิ่นของชาวไทยลื้อนะครับ ชื่อว่าข้าวแรมฟืนเดี๋ยวเราไปชิมกันนะครับ ไปชิมกันดีกว่าข้าวแรมฟืน
เอาลูกเต๋า เอาลูกเต๋าเหมือนกันว่ะ
ลูกเรามันกันเลยแม่ตีครั้งก็แม่
มันเหมือนขนมเนาะ
เจ้า
ฮัลโหล อยู่บ้านเหรอ เอ้า ซื้อข้าวฟื้นลูกอยู่ กินก่อนเลยกินก่อนเลย
แล้วนี่มันคืออะไรครับคือข้าวเหรอ
นี่เป็นข้าวมดอ่ะแม่ข้าวมดอ่ะ
มันเป็นข้าวเหรอครับ
เจ้าเจ้าเจ้าอันนี้ถั่วดินอันนี้ข้าว
อ๋อ
แม่ต้องซอยแล้วเดี๋ยวเอาเป็นถุงเอาอ่ะโอ๊ยบอลมากินข้าวมา
เจ้า เอา
นี่แหละไป
เอออะไรเนี่ย
ข้าวแรมฟืน
เย็บหัวหรอ นี่ถุงน้อยอ่ะลูก
เนี่ยเฮ็ดเป็นนั่นน่ะ
อ่า
คนบอกยาย
ข้าวแรมฟืนดีกว่า มาแม่ผมไม่เคยกินนะข้าวแรมฟืนเนี่ยอยากลองชิม
กะ
ครับ
จิ้มที่นี่กะ
กินนี่เลย
จ้าอะไร
เอา
ใส่อีก
ข้าวแรมฟืน ไม่ต้องเยอะก็ได้นะครับ เอาแค่แบบ กินอยากชิม
ยายมันต้องใส่ให้เปิ้นนักเดี๋ยวมันเหลือแล้วเสียดายของเจ้า
เดี๋ยวเหลือเสียดาย
มันเป็นนะ
เอาออกครึ่งๆก็ได้ครับ
เอาออกเลยคิดราคาเดิมนะเจ้ายาย
ราคาเดิมราคาเดิมครับ แต่อยากชิมเนี่ยผมไม่เคยชิม
เจ้าเจ้าเจ้า
ข้าวแรมฟืน ข้าวแรมฟืนนี่มันอาหารไทยลื้อใช่ไหมครับ
เจ้าไทยลื้อ
แม่เป็นคนไทยลื้อเหรอ
ไทยลื้อเจ้าไทยลื้อ
แล้วเขาใส่อะไรบ้างไง
เดี๋ยวยายใส่ดู
มันก็คือเหมือนก๋วยเตี๋ยวเลยเนาะ
ในมันเยอะอันนี้มันเยอะ
โอ้เอาอะ หลายอย่างเลยนะ
จ้า
แล้วนี่อย่างนี้แม่
นั่นถั่วเน่า
ถั่วเน่าอ๋อ
มาตอนใดนะเจ้ายาย
มาซื้อบาทยายเนี่ยคนเดียว
อ๋อจ้ะ
ยายเป็น
อันนี้ปรุงหลายอย่างเลยนะครับปรุงหลายอย่างเลย
ในปรุงหลายอย่าง
เอาละ มันคล้ายๆก๋วยเตี๋ยวนะ แต่มันเป็นแกงใช่ไหมครับ
ในมันเป็นของไทยลื้อเนี่ยมัน
เออใช่ไทยลื้อนะแล้วอันนี้คือข้าวเหรอ
ในก็ใส่น้ำตาลในก็ใส่ย้ายมาแล้วใส่น้ำตาลเจอ ใส่ก็น้ำตาลในใส่ก็ไหน
อันนี้คือข้าวเหรอ
เจ้า
ข้าว
ในน้ำตาลนี่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวขอชิมก่อน
จ้าจิ้มเลยจิ้มเลย
นี่ข้าวแรมฟืน ไม่เคยกิน
เออจิ้มเลยจิ้มเลย
ครับลอง
อ่ะบอกรสชาติหน่อยค่ะ คล้ายๆอะไร
คล้ายๆแกงนะเป็นแกง
อร่อยก็
ล้ำอ่ะ มันเป็นแกงคล้ายๆแกงครับ นั่งลงนั่งลง
อยากนั่งเอาได้
ให้เห็นแม่ด้วย มันคล้ายๆแกงนะมันข้าวอาหารไทยลื้อ นะ แล้วมันก็ มีความเผ็ดอยู่บ้างนะครับ ไทยลื้อไทยลื้อ เขาเรียกว่าข้าวแรมฟืนนะครับแต่หน้าตาเหมือนก๋วยเตี๋ยวมากเลย นะ
มันใส่เยอะลำไปมันเอากะทิไปนั่นน่ะนะ สีนั่นน่ะก็นู้
อันนี้ต่างกันนะครับสามอย่างนี้นี่ น้ำตาลเกลือและผงชูรส เครื่องปรุงเพียบ
ผมจะดีใจเป็นที่สุดนะครับ ถ้าทุกท่านจะมีโอกาสได้เขียนคอมเมนต์แนะนำติชมด้านล่าง หรือกด Subscribe กดติดตามในช่อง YouTube และ Facebook ม่วนหมาน และขอพระเจ้าทรงอวยพรทุกคนนะครับ ขอบคุณมากครับ